ที่เงียบแคปอยู่ ใบเฟิร์นอัญชสาจ่อฟ้องเกรียนคีย์บอร์ด ลั่นสิ้นเดือนเจอที่ศาล เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มักโดนชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ตลอดค่ะสำหรับนักแสดงสาวใบเฟิร์นอัญชสาล่าสุดเรียกว่าจะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อดาราสาวเดินทางไปปรึกษาทนายเจมส์ด้วยตัวเอง และได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ในเมื่ออยู่กับสังคมที่ตั้งคำถามกันไม่ได้ ก็รับผลที่ตามมากันเนาะทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยนะ ไม่รับกระเช้าค่ะอ๋อลืมบอกปกติที่เห็นเงียบๆไม่ได้ตอบเนี่ย คือเลือกแล้วแคปแล้วสืบแล้ว เพราะงั้นลบไปก็ไม่มีประโยชน์ สิ้นเดือนขึ้นศาลและ ไว้มารีวิวนะคะท่ามกลางคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้ดาราสาวจัดการให้ถึงที่สุด